สวัสดีครับพี่เชิญนั่งครับผม เป็นลูกน้องร้านข้าวมันไก่เก่าพอทีนี้ก็ หันมาเป็นเถ้าแก่ ก็อยู่กับลุงหุงข้าวต้มไก่ให้คุณลุงเขาช่วยคุณลุงผมครับเกือบสิบกว่าปีได้พี่หุงข้าวต้มไก่ทำน้ำจิ้มทำเองหมดพี่หุงข้าวต้มไก่ทำเองหมดครับเช้าก็ทำไว้เยอะๆทีเดียวเลยหุงข้าวสามหม้อไก่ต้มสี่สิบตัวห้าสิบตัวหมดแล้วก็หมดเลยครับ
ไก่ อ่า อ๋อครับ
ครับผมน้ำจิ้มก็ทำเองหุงข้าวต้มไก่ทำเองหมดทุกอย่างครับ
วันหนึ่งเฉลี่ยเฉลี่ยประมาณสักกี่ตัว
วันหนึ่งก็ห้าสิบตัวสี่สิบห้าตัวประมาณนี้ครับ
ครับ
ข้าววันละเจ็ดสิบห้าลิตร
เจ็ดสิบห้าลิตร
ครับ หุงสามหม้อ
กี่กิ กี่กิโลเจ็ดสิบห้าลิตร
เจ็ดสิบห้าโลครับ
เจ็ดสิบห้าโล
ครับผม
ศึกษาไปเรียนรู้
ไปศึกษาเรียนรู้ลุงของมิสูตรอยู่แล้ว
วิชาการ ครับ
ครับผมเป็นหลาน
อันไหนยากสุดตอนตอนแรก
อันไหนยากสุดใหม่ๆก็ยากหมดพี่ยากทุกอย่างพอเป็นแล้วมันก็ไม่ค่อยยากครับก็ตามสูตรปกติก็มีสูตรอยู่ก็ทำตามสูตรครับตามขั้นตอนของสูตรที่คุณลุงเขาทำไว้เลยพี่
ๆอ่า
ตามตามขั้นตอนสูตรของคุณลุงเขาทำไว้เลยทุกอย่างก็ตามนั้นเลยพี่
อ่า
ไม่มีลัดขั้นตอนสูตรยังไงมาก็จะทำอย่างนั้นเลยไม่มีเปลี่ยนแปลงครับ ร้านข้าวมันไก่มงคลวัฒนานี่เปิดมาได้สี่สิบกว่าปีแล้วพี่เป็นคุณลุงเขาขาย
อ๋อ
ครับผมมาได้สานต่อคุณลุงเขามาครับคุณลุงเขาเริ่มต้นมาก็เป็นลูกน้องร้านข้าวมันไก่มาเหมือนกันนี่แหละพี่พอทีนี้เถ้าแก่เขาก็เลิกขายคุณลุงเขาก็สานต่ออยู่สะพานควายครับผมโรงหนังมงคลรามาอยู่สะพานควายสี่สิบกว่าปีเป็นร้านตึกแถวเหมือนกันเป็นตึกของคุณลุงเองครับแก่ตัวลงแล้วก็ไม่ไหวตรงนั้นเขาทำคอนโดลุงเขาขายตึกเลิกขายผมก็เลยได้รับช่วงต่อ
อ่า สี่สิบ เริ่มรับช่วงกิจการตรงนี้เลย
ใช่ครับรับช่วงตรงนี้เลยครับผม
อ๋อ
ครับลูกค้าก็ตามมานี่พี่เพราะผมอยู่นู่นผมก็สับหน้าเขียงอยู่
อ่า
ลูกค้าเขาก็รู้ก่อนจะย้ายมาก็ติดป้ายประกาศว่าย้ายมานี่นะ
ครับ
ครับ
สูตรสิงคโปร์สูตรอื่นๆโอเค
อันนี้ผมไม่รู้พี่แต่ผมทำเป็นแต่สูตรไหหลำครับผมสิงคโปร์ไม่เคยทำพี่ทำเป็นแต่สูตรไหหลำครับผมแต่ช่วงนี้สิงคโปร์กำลังมาแรงครับแต่ผมก็สูตรดั้งเดิมผมยืนพื้นคือไหหลำนี่แหละพี่
อ่า อ่า
ไม่ปรับปรุงอะไรเราก็ทำของเราไปตามสูตรของลุงเขามาโบราณนี่แหละครับผม
ใช้สูตรเดิมจะทำให้คุณภาพดี
ใช้สูตรเดิมไม่เปลี่ยนแปลงสูตรครับหุงข้าวเตาถ่าน
อ่า
ใช้ไก่ตอน
ครับ
ครับผม
ไซส์ประมาณสักตัวกี่กิโล
อ่าผมใช้อยู่ตอนนี้อยู่ใช้อยู่ประมาณสามโลครับสามโลสามโลครึ่ง
สามโล โอ้ตัวใหญ่มาก
ตัวใหญ่ครับผมใช้ตัวใหญ่ครับ
ใช้เป็นไก่ตัวใช่ไหม
ไก่ตัวครับไก่ตอน
อ่า
ครับผม
สมัยนี้
ชิ้นส่วนไม่เอาพี่ใช้ไก่ตอนอย่างเดียวครับผม
น้ำจิ้มเนี่ยเป็นรสชาติประมาณไหนเลย
น้ำจิ้มก็สามรสพี่
อ่า
เปรี้ยวหวานเค็ม ครับผม
แบบเดียว
มีแบบเดียวครับสูตรไหหลำมีแบบเดียวครับ
มีสาขาไหม
ยังไม่คิดขยายสาขาเลยพี่ไม่เอาใหญ่โตครับเอาแค่นี้พี่คนช่วยไม่พอก็ขายแค่นี้ครับแค่ไหว
อ๋อเท่า
หมดก็เก็บครับผม
ราคายังไงบ้าง
ราคาก็มีธรรมดาห้าสิบพิเศษหกสิบ ไก่ต้มไก่ทอดเจ็ดสิบบาทถ้าทีนวันต้มย่างทอดเก้าสิบบาทครับผม แล้วก็มีชุดคอมโบหนึ่งร้อยห้าสิบเก้าครับ
เปิดกี่โมงถึงกี่โมง
เปิดตีห้าถึงสี่โมงเย็นพี่ตีห้าก็ทานได้เลยครับผมตีห้ามาทานได้เลยครับถึงสี่โมงเย็นครับหยุดอาทิตย์เว้นอาทิตย์ครับผม
อาทิตย์เป็นอาทิตย์
ครับสิบห้าวันหยุดครั้งหนึ่งครับผม
ตั้งแต่ตีห้าเนี่ยต้องต้องตื่นมาทำไก่ตั้งแต่กี่โมง
ตื่นตีสองครับ
ตื่นตีสอง
ครับผม
โอ้
ก็ทำไปเรื่อยๆพี่ลงมาหุงข้าวต้มไก่เสร็จสามหม้อแล้วขึ้นไปอาบน้ำลงมาก็หุงขายได้เลยพี่ตีห้า
ไก่ไหว้
ครับไก่ไหว้นี่ไหว้เทศกาลพิธีต่างๆรับสั่งไก่ไหว้หมดครับผม ครับมีหมูมีเป็ดมีหัวหมูมีหมูแบะแซ ชุดไหว้สั่งได้เลยครับผม ครับ
ต้องสั่งก่อนนานไหม
สั่งก่อนล่วงหน้าสองวันครับ
สองวันสองวัน
ครับถ้าตรุษจีนก็ล่วงหน้าหลายวันหน่อยเพราะมันเยอะ แล้วก็รับทำข้าวกล่องรับออกงานนอกสถานที่ครับจัดงานอีเวนต์ด้วยครับผมขั้นต่ำสองร้อยจานขึ้นครับจานละหกสิบบาทในเขตปริมณฑลไม่มีค่าใช้จ่ายครับผมแอปก็มีมีทุกค่ายเลยพี่มีทุกค่ายเลยครับแอปเดินทางมารถไฟฟ้า
มาก
บี ที เอส ได้ครับผม
สถานี
สถานีรัชโยธิน ผมอยู่ระหว่างรัชโยธินกับ เสนานิคมครับผมอยู่กึ่งกลางเลยครับผม
มีที่จอดรถไหม
มีที่จอดรถหลังร้านครับผมกับก่อนถึงเสนาเซ็นเตอร์ครับผมฝากร้านข้าวมันไก่มงคลวัฒนาด้วยนะครับผม อยู่ที่พหลโยธิน สามสิบเจ็ดทับหนึ่งครับ หยุดอาทิตย์เว้นอาทิตย์ครับผมเบอร์โทร ศูนย์ แปด หนึ่ง แปด หนึ่ง สี่ สอง หก ศูนย์ ห้า ครับผมสวัสดีครับ ต้นเปล่าหนึ่ง เอาเลยครับเดี๋ยวจะแยก เอาถึงพ่อครับ ถ้วยจะมียังถ้วยอ่ะ ดูให้ได้ดูกระดูกให้หน่อยด้วยนะอาจารย์
โอเคเดี๋ยวบ่าย ประมาณบ่ายสองบ่ายสามผมมาว่ะ
เป็นน้ำข้นใส่ไข่พี่
ห้าสิบบาทค่ะ พี่ครับเสร็จแล้วนะครับ เท่าไหร่ ห้าสิบบาทจ้ะ
แล้วก็น้องอีกหนึ่งใช่ไหม
ต้องสี่ห่อต้องสองห่อ
เวลาเด็ดเวลาเด็ด